มาแล้วทุกคนความหวังของหมู่บ้าน อีกดอกนึง โห ความหวังของหมู่บ้าน นี่ ดอกนี้เลย ดู ความหวังของหมู่บ้าน ผสมก่อน สวยมากบรรยากาศยามเช้า ผสมเลย เหมือนเดิม อืม ลูกที่อีกลูกหนึ่งที่โตแล้วอ่ะ อื้อหือ ไม่รู้ใครมาล้วงคองูเห่า เจาะไปซะสองจุด แมลงวันทอง อันนี้บานนานละ โอ๊ย ร่วงเลย เพื่อความปลอดภัย จิ้มจิ้มไว้ ลูกนั้นสวย ลูกอื่นก็ต้องสวย เด็ดออกเลยดีกว่า ชนะลง จิ้มไว้เลย นี่ก็สวย โอ้ยดอกบานเยอะเลย นี่แหละที่ที่เห็นอีกลูกหนึ่งคือลูกนี้แหละ อีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งอยู่ข้างล่าง จะขึ้นจะลงก็ปีนบันได มดเริ่มมาอีกแล้ว ขยันจริง นี่ โน่ เลยยกกระดาษมาใกล้ๆเลย นี่ ตรงนี้เลย เนี่ย รู้เลยเมื่อวาน สองจุด ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ล้วงคองูเห่าจริง อืม ขนออกฟอดอย่างเงี้ย ไม่รู้ตรงนี้อีก ตรงนี้อีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้เป็นแผลหมดเลย โอ้ยไม่ใช่ ตรงเนี้ย ใช่แน่ แล้วก็ตรงนี้ ใช่แน่ ลูกมันก็ไม่มีตรงอื่นอีกแล้ว อื ความหวังของหมู่บ้าน โอ้ย นี่อีกดอก นี่อีกลูกหนึ่ง อุ้ย นี่อีก เฮ้ย ความหวังของหมู่บ้านเลย <laughs> สงสัยต้องต่อ ต้องต่อค้างอ่ะ โอ้ย ต้องเติมขี้วัวป่ะเนี่ย โอ้ย สองดอกติดกันเลย โอ้ย เริ่มตั้งลำได้แล้ว โอ้ย ดีจังเลย นี่ว่าตัวนี้จะ เสียงไม่รู้เสียงหรือเปล่า ขั้วดอกออกเป็นสีน้ำตาล มดเต็มเลย ภูมิใจ กลัวไม่พอแกง โตวันโตคืน <laughs> จะเท่ากับกระดาษม้วนแล้ว เออ เกือบคืบหนึ่งแล้วอ่ะ สองนิ้ว สองนิ้วไม่มิดละ สามนิ้ว โอเค สามนิ้ว สามนิ้ว บังมิด โอ้โห สามนิ้วแล้ว อื้อหือ ดีจัง อันนี้ก็ความหวังของหมู่บ้าน ผักกาด เต็มเลย สองแถว อันนี้มันดูเมล็ดอะไร ไม่เอาไว้ดีกว่า อันตราย อันเนี้ยน่าจะ ไม่ ไม่ฟักก็ ไอ้มะระ ดูดิ อู้ ไม่คิดว่าจะงอกงามขนาดนี้ โอ้ อืม โต อันอื่นยังไม่มี ยังไม่มีวี่แวว แต่พวกกะเพราโหระพาเนี่ยช้า อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ร้อนมันโต อ่า แมงลัก โหระพา กะเพรา ผักชี เงียบสนิท ผักกาด ผักกาด แล้วก็ผักชี ผักชี ผักชีนานๆ ยิ่งเม็ดยิ่งเก่าอ่ะ ยิ่งนาน หน้าหนาวนะผักงาม อะไรเนาะ แข็งแรงเหมือนเดิม อันนู้นก็ อืม สวยงามครบเซต ก็ยังอยู่เหมือนเดิม กะเพราก็ อ่า น่าจะได้ โอ้ ตะไคร้ตอน เนี่ย เอาไปกิน ทยอยกิน ตรงนี้ก็ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่ดอกหรือเปล่า ไม่ออกเร็วจัง เออ ถ้าออกดอกก็ อืม ว้าว แดด ไม่ได้รดน้ำเลย รดน้ำก่อน อันนี้ เล็มไปเมื่อวาน เล็มทิ้งเลย อันนี้ยังไม่เล็ม เหมือนมันมีหนอนมาห่อใบ ตัดเลย เกือบ skinhead <laughs> นี่ต้องเติมน้ำหน่อย ถ้าเขามีดินแล้วมันก็น่าปลูกนะ มีค้างขึ้นมีอะไรขึ้น ง่ายๆเลย อันนี้น้ำสีเขียว เพราะเขาได้แดด โดนน้ำแล้วมันชื่นใจโหระพา เติมน้ำ มันชุ่มแต่เดนเศษวัสดุมันแห้ง ก็เลยต้องพรม เอากระถางมาบังไว้ กับรังไข่ กลัวฝนมันตกแล้วก็มันชะดิน สวย ชอบลูกนี้ น้ำค่อยๆซึม แต่เราก็ลดวัสดุด้วย ใส่ถุงด้วย มันจะได้แบบ ซึมชื้นไปทั้งกระถาง ตื่นเช้ามานี่ไม่มีอะไรเลย ต้องรีบมาดูฟักแฟงก่อน ความภูมิใจ <laughs> ตื่นเต้นน่าติดตาม เออ เพิ่งเก็บไปเมื่อวาน อันแห้งอีกแล้วอะ สุกอีกแล้ว พอ ค้างนี่เอ่อผักผักบางนี่ แก่หมดแล้วเดี๋ยวจะรื้อค้างอีก ทำทำลื้อลื้อ อืม อันนี้ทิ้งลูกละแน่ๆละ ลูกนี้เลย ทิ้งอ่ะ อันเดียวต่อไปก็น่าจะเป็นลูกนี้ ข้างบนมีสี่ลูก ข้างล่างสี่ลูก คงเหลือสาม แถวนี้มี หนอนมากินใบแล้วก็ ห่อใบ บางทีมดมันหน้าแล้งอ่ะมดก็มากัดถุง แต่น้ำเหลือน้อยอ่ะ อันนี้หนอนมาห่อใบตอนเช้า เด็ดเอาไปหลายช่อเลย เด็ดทิ้ง โน่นโน่นโน่น นั่นน่ะ นี่ขุยๆดำๆอ่ะใช่เลย อันเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ย ห่อใบ ตรงเนี้ยแอบมากิน มันร้าย น้ำก็แห้ง อันเนี้ย ใส่น้ำแต่ข้างล่างไม่ลดข้างบนละ ต้นหอมทยทยอยกันเน่า ฟักทอง ไม่แบบสะดุด หอมกระด้องกระแดง กระด้องกระแดง อันนี้เอาไม้มาเสียบไว้แล้วนะ ดึงขึ้นหน่อยนึง หน้าแล้งมันใบแห้งๆร้อนๆแดดมันร้อนด้วยมั้ง มดแดงก็พยายามเหลือเกิน อ่ะ ผักซะ สายยาง ค่อนข้างอ่อน มันก็ไม่ขยายเพิ่มแฮะ หรือว่าตอนนั้นฝนมันตกมันชื้นก็ไม่รู้ ขยายออกมาข้างนอก ฟังเสียงอะตอนนี้ยืนยืนพื้นๆอยู่เนี่ย เหมือนบ้านเป็น แบบเป็นผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวอะ มันจึ๊ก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 รู้สึกอะ เออพูดถึงเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ย เคยเจอหนักสุดนี่คือ ห้าจุดสี่มั้ง เออ ห้าจุดสี่ <laughs> สะดุ้งตื่นนั่งเกาะขอบเตียง บ้านนี่ดังอุ๊ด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  <laughs> บ้านเป็นบ้านไม้ บ้านนี้ดังอุ๊ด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 โยกเหมือนแล้วก็มันเหมือนแบบ เออ เวลามันเขย่าใช่ไหม ไอ้ที่เคยรู้สึกนี่คือมันขยับมาแต่ไกลรู้สึกว่าเหมือนเป็นแนวมาเลยอ่ะเป็นแนวพื้นใต้ดินอ่ะ เหมือนแบบคลื่นทะเลประมาณนั้นอ่ะเออมันเป็นแนวระลอกมา เขย่าไปเป็นแนว เออเท่าที่เคยเจออ่ะ เออ ถ้าสมมติว่าเป็นแบบไม่หนักนี่ก็ มันเหมือนเหมือนคนเขย่าอ่ะจิ๊กจิ๊ก เขย่าเขย่าตรงโต๊ะอ่ะประมาณนั้นอ่ะ น่า แตนแตนนี่ดีนะมามาหาไอ้ตัวหนอนอะ ไอ้ กระถางขมิ้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไม่อยากออกจากบ้าน ไม่รู้เป็นเพราะน้ำหมักหรือเปล่า ถึงออกลูกอ่ะ เลมอนหน้าบ้านที่ย้ายไปก็ออกดอกเพิ่ม อีก สามสี่ดอกมันแอบอยู่มันแอบอยู่ด้านใน สวยอะ ชอบโดนให้มันโดนน้ำ ฉ่ำ ชุ่มชื้น โตเร็วๆนะ กระถางมีรูกับไม่มีรู มีรูอ่ะแห้งเร็ว ไม่มีรูก็ชุ่มชื้นอยู่ แต่ก็กลัวเน่า พอย้ายกระถางออกก็ ไม่ ไม่เสียหายเลย ต้อง ไปหาอาหารหอยมาเลี้ยงหรือเปล่าไม่รู้ ดินแห้งเร็วมากเลย น้ำในกระถาง การยุบไอ้ตรงเนี้ยก็ยังไปไม่ถึงไหนเลย ไม่อยากออกจากบ้านอ่ะ เสียงดัง ผู้คนพลุกพล่าน หนึ่งดอก สอง สาม สี่ ห้า